สวัสดีครับ ยามเช้าครับ วันนี้นะครับ ตากับยายครับ ตากับกับยายก็จะไปผูกแขนหลานนะครับ หลานก็จะบวชนะครับ จะบวชวันนี้นะครับ จะบวชวันนี้นะครับ ก็ตาก็จะไปผูกแขนนะครับ ไปผูกแขน อืม ก็รอยายกำลังแต่งตัวนะครับ รอยายกำลังแต่งตัวนะครับ ครับยายก็แต่งตัวแล้วนะครับ ยายก็แต่งตัว ปอมปอมเข้าห้องก่อนเด้อ ปอมปอมเข้าห้องก่อนเด้อ เข้าห้องก่อนเด้อ ไปไปผูกแขนเขาก่อนโมจิก็โดนผูกแล้วเนี่ย โมจิก็โดนผูกแล้วเนี่ย โดนแล้วเนี่ย ยายก็กำลังแต่งตัวนะครับ แต่งตัว วันนี้ก็วันสิ้นสุดสัปดาห์วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดนะครับ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดครับวันนี้มีรถแห่ด้วยนะครับ รถแห่ก็มาแล้วนะครับ รถแห่ของผู้ใหญ่จ่อยจันเพ็ญนะครับ มาแล้วครับ แห่ก็มาแล้ว ประเพณีนะครับ ประเพณีก็คือต้องมีติบข้าวไปนะครับ ไปผูกแขน มีประเพณี
สิไปไสนั่น มามามา ปอมปอม
ปอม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 ไม่อยากจะถูกขัง ปอมปอมไม่อยาก
ปอมมาแม่
ไม่อยากจะถูกขังมา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อบ่ได้ไปน้ำเพิ่นได้เฮ้ย มาเด้อ มาเด้อมาเด้อ เออว่าเต็มตัวนี่ล่ะ
ปอมปอมไม่อยากถูกขัง เรียกปอมปอม ปอมปอมมา
มาแม่มาแม่ มาเด้อมาเด้อ
ดูสิมันงอนยังไง โน่น มามาปอมปอมมา มา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โน่น
มา มาแม่
ไม่มาแล้ว
มาแม่มาแม่ บ่ไปเลยมาเด้อ มาเด้อไม่ไปเลยได้นี่ มาเด้อมาเด้อ ไปไปไป
ไปไปนะไปมา
มาแม่ เห็นมา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อบ่ไปได้อนั่นมาเด้อ
ปอมปอมมันงอนมันงอนยาย มันมันไม่อยากให้ขัง อยากขังไว้แล้วก็ไปธุระนะ อ่า เดี๋ยวมันก็มา เหมือนเด็กน้อยเลยนะ ยิ่งตามก็ยิ่งวิ่ง ไปตามปอมปอมก่อนนะครับ ไปตามปอมปอมก่อนนะครับ โอ้ยโน่น โอ้โหขึ้นไปบ้านน้าต่ายโน่น โน่น ยายต้องเดินขึ้นไปนะครับ ยายต้องเดินขึ้นไป เดินขึ้นไป ไม่ได้ปอมปอมนะ โน่น อืมจับได้เปล่า โน่น โน่นจับได้หรือเปล่า โอ้ย งอแง ปอมปอมงอแง ไม่อยากโดนขัง